เราจะยืนหยัดต่อชื่อเสียงอันเลวร้าย และเผยแพร่ชื่อเสียงอันงดงาม อย่างลุ่มหลง โหยหา และศรัทธา ความงามนั้นสากลอยู่ในมือเราและสุดขอบอันไพศาลของจักรวาลด้วยเกียรติของอัศวิน Argenti ขอให้คำมั่น ความงามจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
อัศวินความงามมันเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ
ตำนานเล่าว่ามีสัตว์ร้ายในสวนลึกของดวงดาว นามว่าลางแห่งความชั่วร้าย เกล็ดแข็งดังเหล็กกล้า มีลูกสมุนทรงพลัง แต่กลับมีหอกของอัศวินฝังอยู่ในกระดูกของมัน ในดินแดนสุดขอบของจักรวาล
สู้กับ monster เหรอ ฉันก็ทำได้นะ
ดูเหมือนเธอเองก็มีคุณสมบัติของอัศวินเช่นกันสินะ แต่ขออภัยด้วย เราต้องจากกันที่ตรงนี้ ชะตากำหนดให้ข้าต้องเดินทางข้ามดวงดาวอย่างโดดเดี่ยว ความศรัทธามิอาจถูกทำลาย ความมืดมิดจบลงที่ตรงนี้ ข้าสาบานจะทำให้ชื่อเสียงแห่งความงดงามดังก้องไปทั่วจักรวาล ตราบสิ้นลมหายใจ แด่อิดรูล่า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จนกว่าจะได้พบกับแสงสว่างนั้นอีกครั้ง ข้าจะปกป้องความงามในทุกแห่งหน แล้วพบกันใหม่สักที่หนึ่งในจักรวาล
แล้ว สรุปว่าเขามาทำอะไรที่นี่นะ
ก็แค่อัศวินแห่งความงามที่ผ่านทางมาเท่านั้นเอง